คนฉลาดถ้าไม่พร้อมเขาไม่เริ่มลงมือทำแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะพร้อมนะฮะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าชาติหน้า แอบโง่สักนิดแล้วก็ลงมือทำเลยเดี๋ยวนี้เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มเร็วกว่าคนอื่นนะฮะเจอปัญหาก่อนแก้ก่อนปวดหัวก่อนได้ความรู้ก่อน ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เรารู้ว่าตัวเองโง่ตรงไหนก็คือว่ามันคือครึ่งหนึ่งของความฉลาด ถ้าเรารู้สึกอยู่ตลอดเวลาแล้วเราโคตรฉลาดเลยนะครับจบปิดประตูตายไม่มีอะไรต้องให้แก้ไขปรับปรุงเพราะฉลาดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าแยกความโง่ออกจากชีวิตเราโง่และฉลาดคือด้านตรงข้ามที่ประกอบกันขึ้นเป็นเรานะครับคือฐานชีวิตของเราโดยแท้เพราะฉะนั้นดีทั้งคู่นะครับมันประกอบขึ้นเป็นชีวิตเราความโง่ย่อมมาก่อนฉลาดหนียังไงก็ไม่พ้นถ้าเอาชนะศัตรูไม่ได้เปลี่ยนความโง่มาเป็นมิตรซะเลยนะครับ คิดได้ฐานชีวิตเราขยับขึ้นทันทีถ้าเราบอกว่ามันถูก จบเราก็กอดคำตอบมันแน่นโดยไม่ต้องไปตั้งข้อสงสัยแล้ว มนุษย์เนี่ยเราชอบ play safe เราหาความมั่นคงพอเราเจอคำตอบปุ๊บเรากอดคำตอบทันทีคำถามเนี่ยจะเป็นหัวเจาะไปหาความก้าวหน้าขึ้นของมนุษย์ แต่จะมีความพยายามที่จะคิดขึ้นมาใหม่เท่านั้นที่จะเป็นทางออกความคิดดังกล่าวไม่พ้นความคิดสร้างสรรค์ไม่พ้นความคิดเชิงออกแบบ ในภาวะปกติเราจะไม่คิดแตกต่างจากเดิม มีแต่ภาวะวิกฤตเท่านั้นที่จะเหมือนกับเราใกล้ตายแล้วมันจะทำให้เราดิ้นสุดชีวิตเพื่อจะเอาชีวิตรอดตอนนั้นจะมีความคิดใหม่ๆขึ้นมาไครซิสบีบให้เราคิดแบบคนใกล้ตายและพลิกความคิดของเราใหม่หมดรูปแบบธุรกิจที่คิดมาใหม่ๆสร้างสรรค์ที่สุดใช้ความคิดมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกม เพราะองค์กรถูกบีบให้ฉลาดขึ้นเข้มแข็งขึ้น มิฉะนั้นตาย เราคิดแบบแกว่งเท้าหาเสี้ยนเลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำงานของเราตลอดเวลาแกว่งเท้าหาเสี้ยนที่ว่าไม่เกี่ยวกับการทำอะไรชุ่ยๆนะครับไม่เกี่ยวกับการอะไรจงใจทำอะไรให้ผิดแต่หมายถึงสายตาที่สอดส่ายหาปัญหาตลอดเวลาคู่แข่งของเราเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่เกาหลี ไม่ใช่มาเลไม่ใช่สิงคโปร์ไม่ใช่ใครไม่ใช่เพื่อนพนักงานซึ่งเขาให้เงินเดือนขึ้นแล้วเราไม่ได้เงินเดือนขึ้นนั่นก็ไม่ใช่คู่แข่งของเรานะฮะแต่คู่แข่งของเราคือตัวเราเองตัวเราเองที่มีแรงเฉื่อยแรงฝืดอยู่ตัวเราเท่านั้นที่ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆเพราะเป็นอะไรที่ฝืนความเคยชินมายาวนานอะไรที่เมื่อเรากล้าเปลี่ยนชีวิตนะครับมันก็จะ move forward ทันที ที่เราไม่ทำเพราะเรามีมุมมองโลกแบบเธอเริ่มวันนี้เริ่มเดี๋ยวนี้ลงมือในเรื่องที่ยากเชื่อว่าทุกสิ่งแก้ไขได้ อย่าตระหนกตกใจกับปัญหาเยือกเย็นการออกแบบนะครับไม่ใช่เรื่องของการตกเทรนด์ตามเทรนด์ หรือกลัวไม่เก๋ แต่เป็นเรื่องของคุณค่าล้วนๆ แง่มุมที่เราเลือกตัดสินใจใช้ในการออกแบบจะขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองโลก ถ้าเรามองเห็นแต่เทรนด์กับแฟชั่นงานของเราก็จะมาออกมาเพื่อบริโภค เพื่อการบริโภคที่มากขึ้น เพื่อการผลิตที่เพิ่มขึ้น ขยะที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเรามองเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่ขึ้น เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วยมือของเรา สิ่งที่ผู้คนต้องการ แต่เขาบอกไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไร ดีไซเนอร์จะเป็นผู้ปลดล็อกให้กับความต้องการนั้น โดยห้องทดลองความคิดของเรา นักออกแบบเป็นคน construct ประสบการณ์ที่หลากหลายเข้าด้วยกัน เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้จินตนาการ สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้คน นักออกแบบเหมือนกับผู้กำกับภาพยนตร์ที่กำลังควบคุมความรู้สึกคนดู เป็นคนที่ค้นหาตามล่าฝัน กัดไม่ปล่อย ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ร่วมมือกันมากขึ้น ร่วมกันเป็นนักโต้คลื่นที่เชี่ยวชาญ แข็งแรง ไม่หวั่นเกรงกับวิกฤตทุกชนิด เพราะวิกฤตทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ถ้าพวกเราที่นั่งอยู่ในนี้แข็งแกร่งขึ้น ประเทศก็แข็ง